สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหนึ่งฤทัยสางรุ่งผู้ใหญ่บ้านบ้านบางประดู่หมู่ที่ 6 ตำบลไทรม้า อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี จบการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนศรีบุญญานนท์ จบการศึกษาปริญญาตรีรามคำแหง สาขารัฐศาสตร์ จบปบัณฑิต ประเมินโครงการและการจัดการที่มหาลัยพระราชภัฏพระนคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านบางประดู่เป็นเวลา 8 ปี 7 เดือน การทำงานของดิฉันเน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มีการวางแผนต่อเมื่อมีงานเข้ามาปัจจุบันทันด่วน เราจะมีการวางแผนกัน โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้านเป็นตัวขับเคลื่อน และมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างกองทุนหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านมูลที่ชีววิถี เทศบาลเมืองไทรม้าอำเภอเมืองนนทบุรี แล้วก็มีการบูรณาการร่วมกัน ที่สำคัญที่สุดของงานดีเด่นที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะทำได้ดี และก็เป็นรูปธรรมนามธรรมมากที่สุดคือการกลุ่มเปราะบาง ที่นำกลุ่มเปราะบาง 15 ราย มาทำการเลิกยาเสพติด ลดละเลิก ตอนนี้มีเลิกยาเสพติดได้เด็ดขาด 3 ราย หนึ่งในนั้นไปเป็นทหารเกณฑ์ที่อายุ 28 ปีที่สัตหีบ และใน 2 รายนั้นเป็นพ่อแม่กันมีงานทำทั้งหมด
อดีตประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยดำเนินกิจการสวนผลไม้ของครอบครัวในพื้นที่ตำบลไทรม้า ซึ่งเน้นการปลูกทุเรียนเมืองนนท์และพืชเศรษฐกิจในท้องถิ่น พร้อมทั้งมีบทบาทในการรวมกลุ่มเกษตรกร เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการเพาะปลูกและการตลาด ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านบางประดู่ หมู่ที่ 6 ตำบลไทรม้า อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี มีหน้าที่บริหารงานปกครอง ดูแลความสงบเรียบร้อยของราษฎรในพื้นที่ รับผิดชอบงานด้านการพัฒนาหมู่บ้าน การส่งเสริมอาชีพ และการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐ รวมทั้งเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ทุเรียนเมืองนนท์และพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนในหมู่บ้านให้มีความเข้มแข็ง นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในฐานะ ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านบางประดู่หมู่ที่ 6 ตำบลไทรม้า อำเภอเมืองนนทบุรี ประธานกองทุนหมู่บ้านบ้านบางประดู่หมู่ที่ 6 ตำบลไทรม้า อำเภอเมืองนนทบุรี ประธานร้านค้าประชารัฐเพื่อการเกษตร ประธานกลุ่มอนุรักษ์ทุเรียนหมู่ที่ 6 ตำบลไทรม้า อำเภอเมืองนนทบุรี คณะกรรมการฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรระดับจังหวัดภาคเกษตรกรรม เลขานุการชมรมอนุรักษ์ทุเรียนอำเภอเมืองนนทบุรี ประธานไม้ผลคนไทรม้า เลขาวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์พันธุ์ไม้และไม้ผลเมืองนนท์ คณะทำงานโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน คณะทำงานตลาดอิงวัดอิงสวน คณะทำงานโครงการนิเวศสุขภาวะ และประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน รางวัลที่เคยได้รับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จังหวัดนนทบุรี โครงการแนวทางประชารัฐ ประจำปีพุทธศักราช 2561 รางวัลชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2562 รางวัลพระราชทานจากสมเด็จกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ประจำปีพุทธศักราช 2563 รางวัลชนะเลิศระดับอำเภอ ตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ประจำปีพุทธศักราช 2563 โล่ประกาศเกียรติคุณเครือข่ายบวรดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 เกียรติบัตรผ่านการประเมินและรับรองมาตรฐานการพัฒนาชุมชนของกลุ่มแปรรูปผักตบชวา ประจำปีพุทธศักราช 2565 เกียรติบัตรผู้มีความประพฤติดี มีจิตอาสา เป็นแบบอย่างการทำความดีเพื่อสังคม ประจำปีพุทธศักราช 2566 เกียรติบัตรโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ผู้ใหญ่บ้านชั้นที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ระดับเขต ได้ดำเนินกิจกรรมและโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง อาทิ จัดตั้งกลุ่มสตรีบ้านบางประดู่ เพื่อเป็นเวทีในการพัฒนาทักษะอาชีพของสตรีในชุมชน เช่น การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สานกระจาด การทำขนมพื้นบ้าน การทำผลิตภัณฑ์ชุมชน และการจัดตั้งร้านค้าประชารัฐ เพื่อให้สตรีมีรายได้เสริม และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ส่งเสริมให้สตรีมีส่วนร่วมในกิจกรรมการบริหารหมู่บ้าน ดำเนินการส่งผู้ป่วยจิตเวชเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ริเริ่มและดำเนินการโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ภายใต้คอนเซ็ปต์ สังคมเปิดใจ ผู้เสพเปิดหน้า ทำให้มีผู้เลิกยาเสพติดได้เด็ดขาดจำนวน 3 ราย ออกตรวจท้องที่เป็นประจำเพื่อลดอาชญากรรมในพื้นที่ รวมทั้งป้องกันและปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย